เดี๋ยวมันจะต้องไปอย่างเขาด้วย
ไปด้วยนะ
อืมวันพรุ่งนี้ค่อยไป
วันพรุ่งนี้ น่าจะอืม
เห็นไหมเขาจะไปอย่างนั้น
แล้วจะยิงหลังคาเลยหมดเลยไหมพ่อ
หมดเลยเด็
หรือ เดี๋ยวที่ว่าแบบเผื่อ
ไม่ไม่ ไม่ได้ยิงทุกรู
อ๋อยิงให้มันยึดพอ
เรา เออเอาแค่แผ่นสุดท้ายพอ
อ่า ไม่ไม่ถ้าพรุ่งนี้มันสว่างมันเห็นชัดไงตีเส้นหรืออะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ มืดแล้วใครมายิงมันมองไม่เห็นพลาดอีกนี่ เป็นรูหลังคาอีก โคตรสูงอะ พวกนั้นเขามารอเก้าโมงไงคนส่งหลังคาบอก
อืม
มาไวอย่างที่พ่อบอกนะ
ก็เขาเข้างานสองโมง
นั่นเลย
สองโมงถึงหน้างาน
อืม
คิวแรกก็ไปแล้ว
ใช่
สองโมงครึ่งก็ออกแก
มันไม่เหมือนกันนะ
งานปกติก็ถึงที่ทำงานสองโมงปกติทำก็พอมันสบาย
คงโล่งอ่ะเอาไปทำคนอื่นเนี่ยตัวเองหรือคนอื่นอ่ะ
ก่อนพ่อทำงานกับลุงทนเนี่ย ไปถึงที่ทำงานเนี่ย แปดโมงนิดๆแปดโมงสิบห้าแปดโมง
อืม ให้ตื่นอย่างนั้นก็ตื่นได้เออเลิกอะให้เป็นเวลา ให้มันดูเป็นระบบหน่อย อาหมานบอกจุกกู้เป็นไงล่ะ หมานจุกกู้เลย เทปูนให้หมดเลย จบ เพราะว่าจะเอาเครื่องมือลงทางไหนดีเอาลงห้องน้ำก่อนไหมล่ะ
นะ
เอาพวกของแล้วปิดแผ่นแล้วมันได้เอาลงไม่ได้ หรือเราลงข้างหน้า
ก็ลงเหลือก็วะข้างล่าง เดี๋ยวพ่อแก๊ปมาลงไปเราแก๊ปก็ ไปรับพ่อตรงบันได
อืมใช่
ไปยันเดี๋ยวก็ยิง จะยกมาไว้
ไป เอ้ายังไงก็ต้องใส่ปูนนี่หรือว่าพรุ่งนี้
มันมี หนัง
อ่ะก็ขั้นต่อไป
เอาของลง
เอาของออก ไป